คุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกกันไปนะครับว่าวันนี้เองเรามีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ครับซึ่งผ่านการทดลองในหนูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการทดสอบในลิงครับและผลจะเป็นอย่างไรวันนี้นะครับเรามาพูดคุยเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับขอต้อนรับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยศคุณมินครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะหนูขออนุญาตเรียนถามคำถามแรกเลยนะคะเกี่ยวกับผลงานวิจัยนะคะงานวิจัยเนี้ยค่ะเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงคะคุณหมอแล้วก็มีหน่วยงานไหนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานวิจัยนี้บ้างคะคุณหมอ
ครับวัคซีนโรคโควิดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าตอนนี้คงเห็นนะมีคนติดเชื้อเป็นจำนวนมากเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้ววิธีการเดียวเนี่ยที่จะทำให้เราแน่ใจว่าจะไม่ติดเชื้อก็คือต้องมีภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
เราต้องใช้วัคซีนครับเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเลยเนี่ยก็ทุ่มที่จะต้องมีวัคซีน
ค่ะ
ครับผม
ประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ในเครือข่ายที่เราจะต้องทำให้คนไทยมีวัคซีนใช้นะครับ
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีนั่นให้นโยบายชัดเจนว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่โลกมีวัคซีนใช้เนี่ยประเทศไทยจะต้องมีวัคซีนเ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ป็นลำดับต้นๆของโลกครับ
ค่ะ
ดังนั้นในประเทศไทยเนี่ยเราทำงานร่วมกันเรียกว่าเป็นทีมไทยแลนด์เลยนะครับ
อ๋อ
มีหลายหน่วยงานเกี่ยวข้องด้วยมีทางกระทรวงการอุดมศึกษา
ค่ะ
วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ
ครับ
มีกระทรวงสาธารณสุข ทำงานเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อน
อ๋อค่ะ
ก็มอบให้ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติสำนักงานวัคซีนแห่งชาตินะครับสำนักวัคซีนแห่งชาติเนี่ยทำงานร่วมกัน
อืม
อืม
และทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆ
ค่ะ
ครับผม
นะครับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศไทยเลย
โอ้
โดยเฉพาะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหิดล
ค่ะ
ทำงานร่วมกับต่างประเทศ
ครับ
อ๋อ
นะครับหลายประเทศด้วยกัน
ค่ะ
อเมริกาจีนแคนาดาเยอรมันนะครับแล้วเราทำงานร่วมกับผู้ผลิตทั้งในและต่างประเทศครับเพราะนั้นมีหลายหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
แล้วประเทศไทยเนี่ยเราเริ่มดำเนินการเรื่องนี้มาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ละ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มมีข่าวตรงนั้นไปเพราะนั้น
ค่ะ
ไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นแต่
อ๋อ
ครับ
ก็ได้ อยู่ในเครือข่ายแล้วก็ดำเนินการร่วมกันมาโดยตลอด
ค่ะคุณหมอ
ครับผมจะต้องถามคุณหมอเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของณตอนนี้เองที่เรามีข่าวออกมาบอกว่าผ่านการทดสอบในหนูเรียบร้อยแล้วและในขั้นตอนของลิงตอนนี้เองผลการทดสอบตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับล่าสุด
ครับ วัคซีนเนี่ยกว่าจะได้เนี่ยใช้เวลานานมากนะครับปกติก็10
ใช่ ครับ
ปี แล้วมันผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอน
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับทำในห้องแลบ
อืม
ทำในสัตว์
ครับ
ทำในคนแล้วก็ต้องผลิตออกมาครับเพราะนั้นในแต่ละขั้นเนี่ยต้องมั่นใจ2อย่างด้วยกันมั่นใจว่าปลอดภัย
ครับ
นะครับแล้วก็มั่นใจว่ามีประสิทธิภาพ
อืม
สร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันโรคได้ครับ
อืมครับ
ในเมืองไทยเนี่ยเราได้สนับสนุนการพัฒนาวัคซีนหลายๆรูปแบบอยู่ในทิศทางเดียวกับโลกทำงานร่วมกัน
ครับผม
นะครับ แล้ววัคซีนในประเทศไทยเนี่ยที่ดำเนินการอยู่ตอนนี้ผ่านการทดสอบในห้องแลบเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็ผ่านการทดสอบในสัตว์ทดลองนะครับเราต้องเริ่มจากสัตว์ขนาดเล็กแล้วก็สัตว์ขนาดใหญ่
ครับ ค่อยๆอืม
นะครับค่อยขยับไปเรื่อยๆก่อนจะถึงคนครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าวัคซีนที่พัฒนาโดยทีมคนไทยเนี่ยผ่านการตรวจสอบใน
ครับ
หนูเรียบร้อยแล้วและผล
ค่ะ
อืม
ดีครับแล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง
ครับ ที่ฉีดในลิง
นะครับเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยทดสอบในลิงเป็นเข็มแรกครับ
ครับ
ค่ะ
อืมและอย่างนี้ปกติในขั้นตอนของการทดสอบในสัตว์เองจะต้องมีการฉีดกี่เข็มหรือว่าระยะเวลาในการทดสอบนี่คือนานแค่ไหนครับ
ค่ะ
ครับการทดสอบขั้นนี้เนี่ยเป็นการทดสอบในลิงนะครับซึ่งก็คล้ายกับคนมากนะครับดังนั้นก็เหมือนกับวัคซีนในคนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็จะฉีดหลายครั้งใช่ไหมครับวัคซีนปกติก็จะฉีดประมาณ
อืม
2-3 ครั้ง
ครับ
สำหรับวัคซีนโรคโควิดที่ดำเนินการอยู่ตอนนี้เนี่ยเราวางแผนว่าจะฉีดประมาณ2หรือ3ครั้งนะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยฉีดเข็มแรกไปแล้วตอนนี้
ครับ
อีกประมาณสักเดือนหนึ่ง4 สัปดาห์ก็จะฉีดเข็มที่2แล้วจากนั้นไปก็จะฉีดเข็มที่3อีกประมาณเดือนหนึ่งถัดไปครับ
อืม
เพื่อลองทดสอบเพราะฉะนั้นกว่าจะรู้ก็คือต้องมีระยะเวลาของ
ค่ะ
stage การทดลองในลิงอีกสักพักหนึ่งเหมือนกันแล้วอย่างนี้ครับหลายๆคนแน่นอนว่าคงถามพอทดสอบในสัตว์แบบนี้มีผลกระทบต่อสัตว์บ้างไหมครับ
ค่ะ
กับการทดสอบในสัตว์นะครับหลายคนอาจจะเรียกว่าสงสารแหละ
ครับ
นะครับแต่การทดสอบในสัตว์เนี่ยเป็นเรื่องที่มีมาตรฐานดีมากมีทั้งเกณฑ์ทั้งจริยธรรมมีทั้งการดูแลนะครับสัตว์ที่ได้รับการศึกษาเนี่ยถูกดูแลดีมาก
อืม อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีทีมสัตวแพทย์มี
อืม
ผู้เชี่ยวชาญต่างๆดูแล
อืม
ครับ
เราต้องแน่ใจนะครับว่าเราได้ปฏิบัติต่อสัตว์ที่ดำเนินการทดลองเป็นอย่างดีครับ
ค่ะคุณหมอคะแล้วตอนนี้ที่เราฉีดลงไปในลิงแล้วเนี่ยมันมีความคืบหน้ายังไงบ้างแล้วคะ
ครับผม
ครับเราจะต้องรอประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งถึงเดือนครึ่ง
อืม ค่ะ
กว่าที่จะทราบว่าผลในแง่ของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่งฉีดไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็การดูเบื้องต้นจนถึงวันนี้เนี่ยสัตว์ที่ได้รับวัคซีนเนี่ยไม่ได้มี
อ๋อ ค่ะ
ผลข้างเคียงอย่างไร
อ๋อ
ในการฉีดก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่การกระตุ้นภูมิคุ้มกันต้องรออีกสักพักหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วอย่างเงี้ยครับในขั้นตอนพอผ่านการทดสอบในสัตว์เรียบร้อยแล้วพอขั้นสู่ขั้นตอนในทดสอบในคนจริงเนี่ยครับเรามี
อืม
criteria หรือมีวิธีการเลือกผู้ที่จะมาเข้ารับการทดสอบยังไงบ้างนะครับ
กับการทดสอบในคนนะครับจะทำ 3ระยะ
ครับ
ค่ะ
นะครับจะทำ3รอบนะครับรอบที่1เนี่ยจะใช้คนประมาณสักเป็นหลัก10คน
อืม
นะครับโดยตอนนี้คาดว่าประมาณสัก50คน
ครับ
อืม
นะครับเป็นอาสาสมัครนะครับ จะดูเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
อืม
เป็นหลักนะครับแล้วถ้าผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วจะเข้าสู่ขั้นตอนที่2 ขั้นตอนที่2นี่จะดูว่าการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
ครับ อืม
ก็ต้องการอาสาสมัครประมาณสัก500ถึง 1,000 คน
อืม
นะครับ
โอ้
แล้วก็พอผ่านขั้นตอนที่2ก็จะใช้งานในปริมาณมากนะครับแต่ละที่ก็ประมาณการไม่เท่ากันครับอาจจะอยู่ในหลักพันถึงหมื่นคน
ครับ อ
ค่ะ
ที่จะดำเนินการครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละขั้นก็จะมีการประเมินเป็นระยะระยะนะครับซึ่งในที่สุดและที่สำคัญต้องมี2อย่าง1ก็คือปลอดภัย
ืม ครับ เน้นเรื่องของความปลอดภัย
อันที่2 ก็คือว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ครับ
ค่ะคุณหมอคะแล้วถ้าแบบนี้เนี่ยถ้าสมมติวัคซีนตัวนี้สำเร็จ
ครับผม
เราสามารถใช้กับเด็กได้ไหมคะ
ครับ เราก็ตั้งใจนะครับว่าจะใช้กับประชากรได้ทั่วไปในทุกกลุ่มครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยจะต้องประเมินครับจะต้องประเมินคือการที่จะใช้ในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะต้องทดสอบเป็นอย่างดี
อืม ค่ะ อืม
ในเบื้องต้นเนี่ยจะทดสอบในผู้ใหญ่ก่อน
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็พอผู้ใหญ่ ได้ผลและมีความปลอดภัยเนี่ยก็จะขยับไปในกลุ่มทั้งเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุครับ
อ๋อ
อื
นะคะ
แล้วอย่างนี้เองถ้าสมมติว่าการทดสอบวัคซีนสำเร็จลุล่วงไปได้ดีๆแล้วเงี้ยครับหลังจากทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วจะสามารถผลิตออกมาใช้งานได้เลยหรือเปล่าครับ
ค่ะคุณหมอ
ครับ เรื่องการวิจัยนะครับก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับต้องเผื่อไว้ใจไว้ด้วยเพราะว่าในแต่ละขั้นเนี่ยนี่เราตั้งใจว่าดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นคืออะไรอย่างก็ตามก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในแต่ละขั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่สำคัญครับคือท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านรัฐมนตรีได้มอบนโยบายว่าต้องผลิตได้ด้วยไม่ใช่ทำวิจัยเสร็จอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม ต้องใช้งานจริงได้ด้วย
ต้องใช้งานจริง ในการดำเนินการในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ทั้งทางกระทรวงอุดมศึกษาทั้งทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจึงได้ทำการวางแผนตลอดทุกขั้นตอน
อืม
อืม
ความจริงในระหว่างนี้เนี่ยเราได้เตรียมการผลิตไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับเราได้เตรียมทั้งเทคโนโลยีในการผลิตดังนั้นเนี่ยถ้าทราบว่าวัคซีนชนิดใดกลุ่มใด
อ๋อ ครับ อืม
สามารถจะใช้งานได้เนี่ยกระบวนการผลิตนี้
ก็พร้อมเลย
สามารถที่จะพร้อมดำเนินการต่อไปได้เลย
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วในไทยของเราเองก็มีการทดสอบที่เป็นวัคซีนเนี่ยหลายรูปแบบมากเป็นร้อยๆชนิดเลยซึ่งตอนนี้เองที่มีการทดสอบณปัจจุบันตอนนี้ครับที่นำมาทดสอบในสัตว์ต่อไปนะครับเหลือกี่ประมาณกี่ชนิดครับ
ค่ะ
ครับประเทศไทยเนี่ยมีทั้งการสาธารณสุขที่เข้มแข็งนะครับคงเห็นว่าเรา
ครับ ครับ
มียอดผู้ติดเชื้อไม่เยอะละในตอนนี้นะครับ
ได้ครับ
เรื่องการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์เราก็มีความเข้มแข็ง ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เราทำวัคซีนจนถึงขั้นตอนนี้นะครับอยู่5แบบ
อืม
นะครับใน5แบบแต่ละ5แบบก็มีความก้าวหน้า ไปด้วยดีนะครับ
ครับ
วัคซีนที่ไปได้ไวที่สุดตอนนี้มีอยู่2แบบ
อ
ครับที่ดำเนินการอยู่แล้วก็เมื่อในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรา2แบบที่ว่านี้ผ่านการทดสอบในหนูเรียบร้อยแล้ว
ืม ครับ
แล้วเราก็เลือกแบบหนึ่งเนี่ยที่จะไปต่อในมนุษย์ โทษทีครับโทษทีไปต่อในลิง
อืม ใน ลิง
นะครับแล้วก็จากนั้นไปก็จะดำเนินการต่อไปครับแต่ก็ยังมีวัคซีนอยู่ใน
ค่ะ
อยู่ใน list ที่มี
ช่องการของการวิจัยใน list ที่จะดำเนินการต่อไปเช่นเดียวกันครับ
อ๋อสำรองเผื่อไว้เหมือนกันอืม
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะถ้าสมมติว่าวัคซีนตัวนี้สำเร็จแล้วออกมาผลิตออกมาให้ประชาชนได้ใช้แล้วถามนิดนึงค่ะคุณหมอค่าใช้จ่ายจะแพงไหมคะ
ครับเรายังไม่ทราบนะครับว่าจะให้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับแต่ในทั่วโลกเนี่ยก็ได้มีการประเมินครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ว่าหากวัคซีนที่จะใช้ได้เนี่ยราคาที่เหมาะสมที่จะใช้ก็จะอยู่ในช่วงประมาณหลักร้อย
อื
นะครับหลักร้อยที่จะใช้ได้แต่ก็ตามนี่ก็ต้องขึ้นกับว่าสุดท้ายจะใช้วัคซีนตัวใดที่จะ
ม ค่ะ
work นะครับแล้วก็
ค่ะ
การผลิตเนี่ยจะใช้ระยะเวลาแล้วก็จะใช้ต้นทุนอย่างไรครับ
ครับแล้วอย่างเงี้ยครับพูดถึงการผลิตเองหรือว่าเรื่องของการขั้นตอนการกว่าจะสามารถได้วัคซีนมาใช้งานได้จริงๆ
อืม ค่ะ
ใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ถ้านะครับ
ครับ
ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนที่ว่า
ค่ะ
ตอนนี้เราทำได้ดีแล้วเรามาถึงประมาณสักครึ่งทางละ
ครับ
ของกระบวนการในการพัฒนาวัคซีน
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็คิดว่าจากนี้ไปเนี่ยถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่วางแผนไว้แล้วก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดเนี่ย
อืม ครับ
น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ12เดือน
12 เดือน
ครับ 12เดือนข้างหน้า 12
12 เดือนนี้คือ
12 เดือน
ถึง 18เดือน
ต้องนับจาก
ก็ประมาณกลางปีหน้าถึงปลายปีหน้าครับที่จะมีวัคซีนได้ใช้นะครับ
กลางปีหน้า อืม ครับ
ค่ะ
ที่มีวัคซีนพอที่จะได้ใช้ในช่วงนี้เนี่ยในระหว่างทางเราก็จะได้เห็นข่าวเป็นระยะระยะ
ผม ครับ
ค่ะ
ว่าการ ผ่านด่านแต่ละขั้นนี่เป็นยังไงบ้าง
stage เป็นยังไงบ้างแล้วผลความคืบหน้า
นะผ่านด่านแต่ละขั้นเป็นไงบ้างครับ
อืม
อืม
เราก็ตั้งเป้าว่าหากทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดไว้เนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นช่วงกลางปีหน้าถึงปลายปีหน้านะครับ
อันนี้คือเร็วสุด
เร็วที่สุดนี่ไม่แน่อาจจะเร็วได้มากกว่านั้นหรืออาจจะช้ากว่านั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่นี่เป็นการประมาณการแบบกลางๆที่
ครับผม
อืม
จะดำเนินการอยู่ครับ
โอ้โหเพียงนี้อาจจะมั่นใจได้ก่อนว่าช่วง
เนาะ
กลางปีหน้าอาจจะมีวัคซีนออกมาได้ใช้กันแต่สำหรับวัคซีนตัวนี้เองคือสำหรับในการที่จะป้องกันโควิด
ค่ะ ใช่
ถูกไหมครับส่วนเรื่องของการรักษานี่คืออีกส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
วัคซีนเป็นสารที่ใช้ในการป้องกันนะครับ
ใช้ป้องกัน
ครับ
ในแง่รักษานี่ก็มีการวิจัยเรื่องรักษาเช่นเดียวกัน
ค่ะ
อืม
มีการดูเรื่องยาต่างๆที่จะได้ผลและวิธีการดูแลครับ
ครับ
แต่ส่วนนี้เนี่ยเป็นตัววัคซีนเนี่ยถ้าใช้ไปจะใช้กับประชาชนจำนวนมาก
อืม
อืม
ประชาชนจำนวนมากเพื่อให้แน่ใจว่าเราเนี่ยถ้าได้รับเชื้อแล้วมีภูมิคุ้มกัน
จะมีภูมิคุ้มกัน
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมั่นใจได้ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เองก่อนที่จะผลิตวัคซีนทุกคนต้องรักษามาตรการในการที่ป้องกันตัวเองก่อนในเบื้องต้นก่อนที่รอวัคซีนออกมาเพื่อป้องกันเพื่อความชัวร์กันอีกทีหนึ่งด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะนะคะคุณหมอคะอยากจะให้คุณหมอช่วยสรุปเกี่ยวกับวัคซีนตัวนี้ให้กับคนไทยได้ภาคภูมิใจหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าตัวนี้นี่ถือว่าเป็นวัคซีนที่คนไทยของเราทำขึ้นมา
นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยอยู่ใน ทิศทางหลักของการวิจัยของโลกครับแต่ว่าเรามีความก้าวหน้าที่ดี
อืม ค่ะ
เรามีสิ่งที่เรานักวิจัยไทยมีความสามารถแล้วก็ร่วมกันในการพัฒนาครับเราเห็นว่ามีความหวังนะครับที่จะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องเผื่อใจไปด้วยว่าอาจจะมีความ
ค่ะ
อุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นแต่เราก็ต้องทุ่มที่เทที่จะไปครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นข่าวดีของคนไทยนะครับแล้วเราก็หวังว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
ครับผม
ค่ะ
คุณหมอครับเพิ่มคำถามนิดนึงครับเกี่ยวกับว่าณตอนนี้เองระหว่างเรารอวัคซีนมีอะไรที่จะสามารถป้องกันในเบื้องต้นในการให้ห่างไกลจากโควิด ได้อีกไหมครับหรือมีตัวยาไหนที่สามารถที่แบบ
ครับ
ใช้ในเบื้องต้นก่อน
ใช้ป้องกันไปก่อนมีไหมคะคุณหมอ
เรายังต้องดูแลตัวเองต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีวัคซีนนะครับและอีกเวลาอีกประมาณปีนึงกว่าจะมีวัคซีนได้ใช้นะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้ามีดังนั้นช่วงนี้เนี่ย ต้องทำอันที่หนึ่งเนี่ย รักษาสุขภาพของตัวเองนะครับ
อืม
ครับผม
ดูแลให้ตัวเองมีสุขภาพแข็งแรงเสมอนะครับ
ค่ะ
ครับ
ใส่แมสเวลาไปข้างนอกนะครับ
อืม
ล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างของบุคคลครับแล้วก็นี่จะเป็นของที่ดีที่สุดนะครับที่จะใช้ในการป้องกันทั้งตัวเองคนรอบข้างและก็สังคมครับ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาตรการ3มาตรการหลักๆนี่แหละยังไง่ก็ห้ามทิ้งเด็ดขาดต่อให้จะมีขั้นตอนการรักษายังไงแล้วก็ตาม3สิ่งนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ดีเหมือนกัน
ใช
ถูกต้องครับ
ใช่ใช่
ครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรักษามาตรการ3มาตรการนี้ให้เยอะไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับ
ใช่แล้วนะคะก็ยังต้องยึดเน้นย้ำเหมือนเดิมนะคะไปไหนก็ยังต้องใส่แมสอยู่นะคะคุณหมอคะ
ถูกต้องครับ
เว้นระยะห่างเหมือนเดิมล้างมือบ่อยๆเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ
นะคะอันนี้ยังต้องสำคัญอยู่
ครับ ได้
ช่วงที่เรารอวัคซีน
ครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้คุณหมอช่วยย้ำกับประชาชนหน่อยดีกว่าครับให้ทำยังไงให้ห่างไกลโควิด
<laughs> ค่ะ
-19 หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ มั่นใจสบายใจได้ว่าตอนนี้เรามีการพัฒนาและก็วิจัยเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนในการที่จะป้องกันโควิด-19
ครับตอนนี้เรามีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเกี่ยวข้องกับเชื้อไวรัสเราก็คิดว่าเรา
ครับ
พอรู้วิธีแล้วว่าจะจัดการอย่างไรอย่างไรก็ตามเนี่ยไวรัสตัวนี้เนี่ยเป็นเชื้อที่ใหม่นะครับเรายังต้องเรียนรู้เขาอีกเยอะ
ครับ
พวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันครับเราต้องช่วยกันว่าเราเองต้องไม่ติดเชื้อนะครับในขณะเดียวกันเราต้องถือว่าเราอาจจะติดเชื้อได้แล้วก็ป้องกันไม่ให้เราแพร่ไปหาคนอื่นต่อไปครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือแล้วก็รักษาระยะห่าง
ครับ
ต่อไปครับ
ค่ะ
ครับผมนี่ก็คือสิ่งที่คุณหมอเน้นย้ำให้กับทุกๆคนนะครับว่าการห้ามตกเด็ดขาดกับ3มาตรการการรักษาความสะอาดการสวมหน้ากากอนามัยเวลาออกไปข้างนอกสถานที่
นี่แหละ ใช่
ที่ออกไปพบผู้คนเยอะๆนะครับรวมถึงเรื่องของการรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนยังคงต้องทำต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณหมอค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ